ทางบุรีรัมย์เนี่ยเขาเรียกว่าไงนะ ลำบากใจเรื่องของการจะหาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดได้ บ้าง
ไม่หลักการเรานัดกันว่าวันที่สิบแปด สิบโมง สิบหกทีมจะคุยกันเฉพาะสิบหกทีม นะครับว่าเรา คือ โดยส่วนใหญ่เนี่ย ก็ ทุกคนก็คงจะ รวมกันไว้ก่อน แล้วก็ ผมก็ฟังอย่าง หลายๆทีมอย่างทางเมืองทองก็บอกว่าจะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าคือ ก็เข้าใจอยู่ว่าอย่าง ท่าเรืออย่าง บี จี อย่างบุรีรัมย์อาจจะเรตติ้งดี ซึ่งถ้าเราไปเจรจาเรื่องการ broadcast เองเรื่องถ่ายทอดเองเนี่ย มันก็จะกลายเป็นปัญหาต่อภาพรวมซึ่งเราได้ตกลงกันแล้วว่าเราจะคุยกันก่อน อาจจะมารวมกันแล้วก็ไปเจรจาเป็นแพ็ค เลยทีเดียวทั้งสิบหกทีมหรือจำนวนทีมเท่าที่ ที่ตกลงจะเดินไปด้วยกัน แล้วก็ ทุกอย่างก็จะมากองรวมกันแล้วมาเฉลี่ยแต่ละทีมในเรื่องของรายได้เพื่อ ทีมใหญ่จะได้ช่วยทีมเล็ก
แล้วจะมีการแบ่งเข้ากลับมาทางสมาคมในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรที่เป็นลีกล่างๆไหมครับ
ก็ก็ก็ ก็ตอนนี้ก็คือเรื่องของ sponsorship นะครับที่ที่ท่านนายกชี้แจงมาเนี่ยก็คือว่า หลักการก็คือว่ามันมีเงินรายได้จาก sponsorship ของลีกอยู่แล้วนะครับซึ่งเอาไปใช้ในการจัดการแข่งขัน ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปบริหารจัดการในการดูแลทีม T สอง T สาม ให้มีการแข่งขันแล้วก็มีเงินบางส่วนสำหรับ T สอง T สาม ต่อไป แต่ในส่วนของ T หนึ่ง หลักการก็คือว่าสมาคมจัดการแข่งขันเหมือนกับทุกปีเตรียมทุกอย่างให้พร้อม แล้วก็มี โอ บี ไป broadcast ให้ ส่วนเรื่องไอไอไป uplink สัญญาณให้ส่วนเรื่องการถ่ายทอดสดก็ให้สิทธิสโมสรสมาชิก ไปจัดหารายได้เอง แต่ไม่มีเงินอุดหนุนเท่านั้นเอง นะครับก็คือว่าเอาสิทธิประโยชน์ของการถ่ายทอดคอนเทนต์ไฮไลท์ rerun รายได้จากการถ่ายทอด มาเป็นรายได้ของสโมสรแทนเงินอุดหนุนที่จะได้จาก การถ่ายทอดสดของสมาคมนั่นหมายความว่า เราเองก็จะสามารถไปหารายได้ตัวเองกันได้แต่ว่า แม้จะให้สิทธิ์แต่ละทีมไปแล้วก็ตามแต่แต่ว่าเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสำหรับบางทีมซึ่ง อาจจะไม่มีความพร้อมและไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ก็คือว่าเราจะปูรวมกันหมดแล้วไปเจรจารวมกัน นะครับกับไม่ว่าจะเป็นฟรีทีวีหรือว่าแอปพลิเคชันไหนที่จะมีการถ่ายทอด เพื่อจะเอารายได้รวมกันมาแล้วก็มาเฉลี่ย ให้เท่ากันไม่ว่าทีมเล็กหรือทีมใหญ่ในทีม
เหลืออีกเดือนหนึ่งบอลจะเตะแล้วพี่คุณเนวินมองว่ามันจะ มันเสถียรไหมครับเรื่องของการประสาน
มันมันไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าถ้าถ้ามี โอ บี ไป uplink สัญญาณให้เนี่ยเลวร้ายที่สุดลง YouTube ก็ยังได้เลย ถูกไหมครับสโมสรทุกสโมสรก็มี YouTube ของตัวเองอยู่แล้ว นะครับซึ่งก็สามารถถ่ายทอดผ่าน อ่า YouTube ของตัวเอง Facebook ของตัวเองได้เมื่อเมื่อสมาคมให้สิทธิ์ Thaileague ให้สิทธิ์กลับมาอย่างนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็จะสามารถที่ไปสร้างรายได้เพิ่มได้ที่ผ่านมาอย่าง อย่างเรื่องของคอนเทนต์ rerun ไฮไลท์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถเอามาใช้ได้เลยต้องขออนุญาตก่อนแต่ตอนนี้เท่ากับว่าฟังคำชี้แจงของทาง Thaileague กับสมาคมเมื่อกี้บอกว่าทุกคนเอาไป ทำ เพื่อหารายได้ได้พร้อมไปด้วยในแง่ของ rerun ไฮไลท์ YouTube คอนเทนต์ต่างๆนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ย มีรายได้เพิ่มขึ้นได้ ผมว่ามันก็เป็นบททดสอบหนึ่งนะครับปีนี้ก็อย่างน้อยที่สุดก็ได้เป็นการทดลองบริหารกันเอง กึ่งๆเหมือนกับการแยก แต่ไม่ใช่การแยก นึกออกไหมครับแต่ไม่ยังไม่ถึงการแยกก็ ส่วนเรื่องการแยกก็ทางท่านนายกชี้แจงว่า ให้แต่ละสโมสรเนี่ย ส่งตัวแทนเข้ามาเป็นกรรมการ Thaileague เลยทั้งสิบหกทีม นะครับเพื่อจะมาดูรายละเอียดกันแล้วก็ศึกษากันก่อนที่จะนำไปสู่ ว่าระบบไหนดีที่สุดสำหรับในฤดูกาลหน้า
ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ